เอาละค่ะ เราเข้าไปส่องถ้ำค่ะ
ตุ้ยโดนัทครับ
ตามมาเลยค่ะ exclusive มากๆฝ่าวงโทษนะคะโทษนะคะขอโทษค่ะ
นี่ก็เป็นที่หาค่ะในเรื่อง
Hello
สวัสดีค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่รับ
ะ
สวัสดีค่ะพี่ตุ้ยค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วก็พี่โดนัทค่ะรู้สึกเป็นไงบ้างคะวันนี้
ค่ะ รู้สึกดีใจมากเลยค่ะที่ได้ทำงานกับน้องกุ๊บกิ๊บรู้สึกง่วงจริงๆแล้ว
อัน นี้เล่นเป็นเลสเบี้ยนกับไม่ใช่
จริงๆแล้วรู้สึกง่วง
แล้ววันนี้ตื่นเช้าไหมคะ
ตื่นเช้าค่ะ
แต่สวยมากเลยนะคะ
ก็แพ้นะคะดูซะก่อนนะคะ คนนี้ในเรื่องเดี๋ยวนะคะ
ดูน้อยฮะ
ลำยอง
ในเรื่องขอถามนิดนึงเล่นเล่นเป็นยังไงคะ character
ก็อย่างเงี้ยค่ะเป็นตัวเองสวยๆแล้วก็แบบ รวยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ค่อยมีสมองนะแต่เล่นอะไรแบบไม่ค่อยมีสมองตองๆไปเรื่อยๆใช่เป็นคนพูดอะไรแบบนี้ดูไม่ได้เลยใช่ป่ะ
คือจริงๆเป็นคน จริงๆเป็นคนพูดอะไรแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหม ครับฟังใช่
พี่ตุ้ยเป็นไงบ้างคะ
เหมือนกันครับวันนี้เราต้องเจอกันด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ในเรื่องต้องเล่นแบบพิศวาสพี่ตุ้ยมากรักพี่ตุ้ยมาก
ใช่ ครับผม
พี่ตุ้ยหล่อจริงๆอะพี่
ฮะ
เป็นแฟนคลับเลยอะ
โอเคโอเคงั้นพี่ขอมาริโอได้ไหม
อ้าวนอกเรื่อง
งั้นพี่ขอมาริโอได้ไหมให้แลกกันแลกกัน
โอเคก็เดี๋ยวกันนะคิดก่อน
อะไรอะตุ๊กกี้
แต่ดั้งนี่ไม่สมดุลกันเลย
ก็ ตื่นเต้นไหมคะวันนี้
ครับตื่นเต้นครับดาราครับข้างครับแล้วก็ ยังไม่เคยเจอหน้าค่าตากับเหล่าบรรดานักแสดงหลายๆ
หลายๆคน
ใช
คนวันนี้ค่อนข้างตื่นเต้น
่ กุ๊บกิ๊บก็ยังไม่เคยเข้า
ยังไม่เคยเจอกุ๊บกิ๊บเหมือนกันเลย
กุ๊บกิ๊บคุยกับพี่บ้างดิเฮ้ย เออคุยกับผู้ชายเยอะไปละ เออถามพี่บ้างอะไรบ้าง
ลืมตัวลืมตัวลืมตัวนึกว่าเป็นนางเอก
แหมหน้าแบบว่าพี่ตุ้ยคะ
เออไม่ใช่เป็นยังไงบ้างคะก็นี่วันนี้คนมาเยอะมากเลยนะ
ฮะ
ค่ะมาริโอมาไหมคะ
คะ ทำไมพี่โดนัทนอกเรื่องตลอดเลยอะคะ
พี่ก็อยากเจอโออะไรอย่างเงี้ยพี่เจอแล้วพี่ก็รู้สึกว่าโอ้โหแพ้มาก
แล้วในเรื่องพี่โดนัทเล่นเป็นยังไงคะ character
ก็จะเป็นแบบเด็กผู้ชายนิดนึงเลยค่ะคือเหมือนเป็นแบบโตมาด้วยเป็นหัวหน้าครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องดูแลแม่ก็จะมีความแบบเป็นเด็กผู้ชายแก่ๆซ่าๆแล้วก็ไม่ค่อยกลัวใครแล้วก็พอมาเจอพี่แหม่มจินตราก็ต้องเปลี่ยน
อืม
ถูกพี่แหม่มจับแต่งตัวเป็นผู้หญิงจับออกงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเกาหลีอ่ะ
อะไรอย่างงี้
อ๋อแล้วพี่ตุ้ยล่ะคะ
ครับผมก็เป็น
นี่รู้เรื่องไหมเนี่ย
เล่น
รู้เรื่องไหมเนี่ยกุ๊บกิ๊บเลยพี่ว่า
ก็
พี่ตุ้ยตอบไปแล้วนะว่าพี่ตุ้ยเป็นยังไง
ไม่กุ๊บกิ๊บอยากฟังพี่ตุ้ยอีกนะคะเป็นเอกค่ะ
ครับผม ก็เล่นเป็นผู้ชายละลาฮะละลากับคุณพ่อของผมคือพี่ต้นจากเล่นยากมากเลยฮะครับผมซึ่งก็
ลันลา ยากไหมคะ
ค่อนข้างจะแบบจีบจีบฮาฮาสนุกสนานกับผู้หญิงทั่วไปในเรื่องอะไรเงี้ยฮะ
แล้วเราจะได้กันไหมคะ พี่ตุ้ยว่า
ตอนท้ายเราจะกินยาเบื่อตายพร้อมกันนะฮะ
เป็นเรื่องที่น่าดูมาก
จะบ้าเหรอคือเราก็คงจะตามจีบกันอยู่ในเรื่อง
รับรองว่าต้องสนุกแน่ๆเลย
คุณแม่เป็นใครครับในเรื่องบอกไปก่อนก่อน
นะคะ ฮอตมาก
เออ
ฮอตมาก
เป็นสาวฮอตไม่ใช่เชอร์มานะไม่ใช่ไม่ใช่พี่จิ๊ก
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่คนละเรื่องกัน
ยิ่งกว่า
นวรัตน์
พี่จิ๊กนวรัตน์
นะคนนี้ยิ่งกว่า
ฮอตมาก
นะฮะ คงก็จะสนุกกันน่าดูแม่ลูกคู่นี้ครับ
ใช่ใช่ ใช่เลยค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศอื่นๆขอบคุณพี่ตุ้ยมากนะคะ
ยินดีครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณพี่โดนัทมาก
ยินดีครับยินดี
ะ
นะคะเดี๋ยวขอไปสวยตรงอื่นก่อนนะคะตามมาเลยค่ะ
ครับ
โอ้ยสวยจังเลย
พี่ยุทธโอเค
ชอบจริง
โทษทีโทษที
เท้าเล็ก
อ่ะ
มีไส้เปล่าอ่ะ
ลอง ได้ไหม
อืม